มาแรงแซงทางโค้งกับ mod Plant vs Rapper เมื่อ Boyfriend กลายเป็นผู้นำกลุ่ม Zombie ที่จะเข้าไปแดกสมองเจ้าของบ้าน แต่ต้องผ่านกลุ่มต้นไม้น่ารักซะก่อน แค่เห็นก็รู้สึกคุ้นๆ เหมือนกับเกมอะไรสักอย่าง ยิ่งดูยิ่ง sus ไปเจาะลึกกับผมก้าวง่าย คนทำ mod นี้คือเจสัน The Art Kid ที่เคยสร้างผลงานมาแล้ว 2 mod ก็คือ Todd และ Sketchy รอบนี้มาแบบจัดเต็มจากแรงบันดาลใจเกมในตำนานอย่าง Plant vs Zombie ค่ายเกม PopCap ที่ออกมาภาคแรกตอนปี 2009 เป็นจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์วงการเกมครั้งใหญ่ในยุคนั้น ต้นไม้เนี่ยนะ จะมาสู้กับ Zombie บักกันนะปะมาดูข้างใน mod กันเลยดีกว่าว่ามีลูกเล่นอะไรกันบ้าง บอกเลยว่าแฟน Plant vs Zombie เนี่ยถึงกับตะลึง เริ่มมาด้วยฉากเปิดก่อนเข้าเกม จะมีคำพูดว่าจดหมายรักถึงค่าย PopCap พร้อมกับตราโลโก้ค่ายเกม ผมนี่ตกใจมากเลยนะ เพราะว่าโอ้ผู้พัฒนาเกม Plant vs Zombie ได้จับมือกับทาง Friday Night Funkin' ออก mod นี้มาหรือเปล่านะ เพราะว่าขึ้นโลโก้เลยเนาะสรุปก็คือไม่ใช่นะครับ คนทำ mod เอาโลโก้ขึ้นมาเนี่ย เป็นการให้เกียรติผู้พัฒนาในฐานะผู้ให้กำเนิดเกม Plant vs Zombie ตอนแรกๆเนี่ย ผมคิดว่าเจสัน The Art Kid คนทำ mod กับเจสันไมคนที่เป็นคนออกแบบเกม Plant vs Zombie ภาค 2 เนี่ย จะเป็นคนคนเดียวกัน เพราะดันขึ้นชื่อเจสันนำหน้าเหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนละคนนะครับ ตกใจครั้งที่ 2 ฉากโหลดเกม ถ้าดูผิวเผินเนี่ย นึกว่าเล่น Plant vs Zombie ภาคใหม่ ก็เล่นเอาทำเสมือนขนาดนี้แบบเป๊ะๆ แต่ถ้าเป็นแฟนเกมตัวยงเนี่ย แค่ปลายตามองก็จะบอกว่า โอ้ นี่มันผลงานก๊อปเกรด A เลยทีเดียว หลังจากเลือกระดับความยากอะไรแล้ว ก็จะมีมือ Zombie ถือไมโครโฟนขึ้นมาจากข้างล่าง ได้เวลา rap battle แล้วสินะ ตัวเกมยังไม่มีเนื้อเรื่องและบทพูด อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเกมยังเป็นเวอร์ชันทดลองอยู่ อีกอย่างก็คือฝั่งต้นไม้กับ Zombie เนี่ยมันไม่พูดคงไม่จำเป็นสำหรับ mod นี้ ตัว boyfriend และ girlfriend ออกแบบมาได้แบบว่าทรง Zombie น่ากลัวสะพรึงใช้ได้ กลุ่มต้นพืชนี่คืออย่างเหมือนครับ เพราะว่าอ้างอิงจากต้นฉบับ ลายที่พื้นหญ้าเนี่ยจะเป็นช่องตารางหมากรุก วางจุดยืนเป็นช่องทีละตัวเลย ตามคอนเซปต์ Plant vs Zombie แต่แทนที่จะเข้ามาต่อสู้ด้วยกำลัง ก็เป็นการแรปหัวโยกแทน ต้นทานตะวันด้านหลัง ถ้ามองดีๆ จะออกผลแสงตามแบบในเกมต้นฉบับ ตอนเพลงแรกออกมาเนี่ย อ้างอิงมาจากเพลง Soundtrack หน้าเมนูจากภาค 1 มารีมิกใหม่ให้เป็นทำนองที่มันกว่าเดิม คู่ต่อสู้ของ Boyfriend ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นมาสคอตในตำนานของ Plant vs Zombie ที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือ Pea Shooter เมื่อเล่นไปสักพักหน้าจอเนี่ย เต็มไปด้วยกระสุนถั่ว เพลงต่อไปนี่แหละ ไคลแม็กของจริง รวมถึงเป็นจุดเด่นประจำ mod นี้ Pea Shooter จะกลายร่างเป็น Gatling Pea เสียงเปลี่ยนร่างเนี่ยเอามาจากเกม Plant vs Zombie ภาค Garden Warfare เพลงนี้เนี่ยผมหาไม่เจอนะครับว่าเขาอ้างอิงมาจากไหน น่าจะเป็นการแต่งเองทั้งเพลงเลย เอกลักษณ์คือ หมวกทหาร ปากเป็นปืน Gatling ยิงกระจายแอนิเมชันการยิงจะสัมพันธ์กับการเขย่าของฉากทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่า โอ้โห แรงดีดของปืนเนี่ย สั่นไปทั้งจอเลย recoil แบบอัดเต็มได้อารมณ์มาก แต่ถ้ากดพลาดแล้วก็ Boyfriend หัวจะขาดกระจุย พร้อมกับเสียงเพลงฉากตายอันคุ้นเคย ฉากสุดท้ายก่อนปิดเกมเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าหลายคนต้องชอบแน่ๆ นั่นคือตอนที่ Girlfriend ยกธงสีแดงรูปสมองขึ้นมา บ่งบอกถึงสัญญาณ Final Wave เรียกพวก Zombie มาเพื่อเปิดสงครามเต็มรูปแบบ แน่นอนว่าอีกฝั่งก็ต้องเรียกมาเหมือนกัน เพื่อจบสงครามแรปครั้งใหญ่ ใครจะชนะ ระหว่างฝั่ง plant กับฝั่ง Zombie แต่แน่นอนว่าถึงแม้ Boyfriend จะเป็น Zombie พระเอกก็เป็นพระเอกอยู่วันยังค่ำฝั่งต้นไม้ก็ค่อยๆอ่อนแรง และล้มลงทีละตัว ทีละตัว จนถึงพระเอก Gatling Pea ถึงจะเปลี่ยนเป็นร่างสองแต่ก็เปล่าประโยชน์ ผมนี่น้ำตาไหล เศร้าจัดว่าแล้วก็ปลดล็อก Achievement ไปหนึ่งที ตัว mod อยู่ในช่วงพัฒนาทำให้เล่นเกมบางที เข้าออกเกมแล้วเกมมันเด้ง ต้องแตกไฟล์แล้วก็เล่นใหม่นะครับ ก็จะได้ไม่มีปัญหา mod นี้เหมือนกับการโปรโมทเกม Plant vs Zombie ทางอ้อม แถมยังยืนหนึ่งใน mod มาแรงในช่วงเดือนนี้นะครับ ยังไม่มีใครโค่นได้ ผมเองก็อยากเห็น Boyfriend เข้าไปโผล่ในฉากเกมต่างๆ ไม่ใช่ในฐานะ mod แต่เป็นฐานะตัวละครจริงๆแบบ DLC ไปเลย เกมจริงเนี่ยมีแค่7 week แต่ mod เนี่ยในเว็บ Banana เนี่ยมีประมาณ 40,000 กว่า หรือมากกว่านั้น ผมว่าหลายคนก็คงรอคอยเหมือนกับผม เกมตัวจริงนะนะ ว่าแต่ mod Sonic เนี่ยเมื่อไหร่จะมาหมดเวลาละ ขอลาไปก่อนแบบ speedrun บ๊ายบาย